นะ ไม่ต้องฟังหรอกไม่มีอะไรจะให้ฟังละ เป็นคนข้างนอกชอบแอบฟังนะตอนนี้ ข้างหลังครับข้างหลังยังไงฮะอ้อมมัวแต่หมุนอยู่นะหมุนหมุนหมุนอยู่หมุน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  มันดูไกลกันไปไหมข้างหลังอะ ถ้าข้างหลังรู้สึกว่าไกลมานั่งข้างหน้าได้นะ มีอะไรจะถามไหมครับผมไม่มีอะไรจะเล่า เราให้โอกาสถามนะเพราะว่าเราขี้เกียจหาเรื่องมาเล่าแล้วไม่รู้จะนึกไม่ออก จัดระเบียบร่างกายก่อนนะฮะปรบมือหนึ่งครั้ง โอ้ยไม่มีแรงแล้ว ปรบมือหนึ่งครั้งครับ อ้อมเฮ้ย ลุกไหวเปล่า ใครที่รีบนะครับมีภารกิจในการทำอะไรกันต่อนะครับก็กลับบ้านได้นะครับไม่ว่ากัน ไม่ต้องจับเวลาครับ ไม่เป็นไร เอา 6:30 พอ10 นาที อะไรเยอะแยะแล้วจะคุยอะไรกันเยอะแยะ ไม่เคยเจอกันเหรอ ไม่เป็นไร ไม่ผมว่าอยู่มันรสชาติมันเหมือนเดิมสั่งผิด ถ้าพี่ไม่เตือนผมเนาะอ่ะ ข้างหลังยังไงครับพร้อมไหมฮะ พี่เมย์ไม่ต้องก็ได้มั้งพี่เมย์นั่งอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว เจอกันเจอกันเจอกันใครมีธุระกลับก่อนได้ครับไม่ว่ากัน เพราะว่าเราก็จริงๆเราก็ไม่มีอะไรหรอกนะ จริงๆคนที่เป็น คนหางานให้เราก็ เกรงใจนะจะให้มานั่งรอนะ เจ๊เบสกับเมย์กับพี่หมวยเนี่ยจริงๆกลับก่อนได้นะถ้าขี้เกียจฟังอะ เอาฟังมาเยอะแล้ว ชินแล้วโอเคมีอะไรจะถามไหมครับ เพลง เรื่องเพลงก่อน เรื่องเพลงคือไงฮะ คือ หมายถึงว่าอยากฟังหรือไม่อยากฟัง ก็รอไปครับ นะฮะคือมัน ก็เป็นอย่างนี้ปกติป่ะมันก็ไม่ได้มาเร็วอยู่แล้วถูกป่ะ จริงๆไม่มีอะไรหรอกครับปีที่แล้วตอนแรกตั้งใจจะทำให้มันเสร็จปีที่แล้วแต่ว่า ติดขัดนิดหน่อยช่วงนี้เขามีปัญหานิดหน่อยเรื่องของแบบการยุบลงยุบรวมศิลปินย้ายไปนู่นย้ายไปนี่มันก็เลยวุ่นวายนิดนึง ครับก็เลยรอต่อไป คือต้องบอกก่อนอันนี้บอกก่อนเลยว่า คือได้ปล่อยเพลงมามันไม่ได้หมายความว่าเราจะดังถูกไหม มันไม่มีอะไรการันตีเลยนะคือปีหนึ่ง100เพลงจะดังสักเพลงไหม สองเพลงไหม เพราะงั้นเนี่ย ถามว่าสำคัญไหมมันก็สำคัญในแง่ของเรื่องของการทำงานนะ แต่ถ้าถามว่าซีเรียสไหม ไม่ค่อย มันอาจจะไม่ได้ช่วยให้เราดังขึ้นก็ได้คือทุกวันนี้เราไม่ได้ไขว่คว้าความดังแล้วไง นึกออกไหม <laughs> เก็ตปะเพราะงั้นถ้ามีได้ฟังก็ได้ฟังครับก็ภายในปีนี้แหละนะครับแต่ถ้าไม่ได้ฟัง ก็ไม่เป็นไรนะก็ฟังเพลงเก่าๆนะร้องกันไปร้องกันเพราะว่าร้องเพลงเดิมผ่านไป5ปีก็ร้องไม่เหมือนเดิม <laughs> ร้องผิดมั่งถูกมั่งอะไรว่ากันไปนั่นแหละก็ถ้าได้ฟังก็เดี๋ยวคงได้ฟังนะครับขึ้นกับโชควาสนาแล้วกัน นะ ดีไหมคำตอบดีดีเนาะ เวลาเหรอไม่มีกรอบเวลาครับเพราะว่าปีที่แล้วบอกกรอบเวลาไปแล้วแล้วมันไม่เสร็จ คือจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึงเพราะว่า มันไม่ได้มันเป็นเรื่องของเราที่ต้องเข้าไปคุย แล้วก็เป็นเรื่องของการตกลงกันมันจะเป็นยังไงถูกไหมแต่ปีแล้ว plan เป็นแบบหนึ่งตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ก็เลยไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้คุยกันต่อ อ๋อปีที่แล้วตอนประมาณเดือนอะไรนะที่เราเจอกันกันยาใช่ไหมวันเกิดตอนนั้นเราบอกว่าเราทำแบบหนึ่งอะไรสักอย่างที่มันจะมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม ผมเปลี่ยนใจละ เปลี่ยนเอง